ไม่เห็นเหมือนในคลิปพี่เอกเหรอแบบเอ้ยแนะนำตัวเสร็จแล้วก็ยิงเปี้ยงแล้วมันก็วิ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันยุ่งยาก เอาไงดีวะผมปืนไม่แม่นด้วยเด็ก เอางี้นะ
ไม่โดนว่ะ
มันไม่มาเลย
โอ้โหแม่งไม่สะดุ้งสะเทือนเลยเว้ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่มาเลยละมาแล้วนั่นน่ะ
นั่นน่ะวิ่งมาแล้วน่ะเออวิ่งไอ้กีมแล้วมีเวลาไม่ถึง50
กูโดด
วิ
กูโดดกูโดด
โอ้โหกล้ามบึกเลยนะพี่
เฮ้ยใครจะลงไปล่ออ่ะ
ยิง
เฮ้ย
อ๋อ
เลยดิ
อะไร
เอาให้ไม่ขึ้นเว้ย
ยิงเลยไม่โดน
แต่อย่าลงจากรถนะเว้ยโดนแน่นอน
เฮ้ยกิมไอ้ห่า
ทีมตบถึง
ล่อมาให้ไง
เอาเร็วๆดิลูกลงลูกซองก็ยิงไปดิ
เอาไอ้หนุ่มอยากฆ่า
มาดิวะ
อยากฆ่าก็ให้ไง ให้เลยเนี่ย
หนึ่งเนี่ย100 นัดกูมาละ
ทีมตายนะเว้ย
เอ้าอะไรอ่ะ โอ้โห
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ฆ่า
เฮีย โดนพกคนยิงตาย
มันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> ยิง ผมว่าแล้วว่ารอยนัดต้องยิงไม่ล่วง
ตายตายเพราะปืนพกให้ตายเถอะ
<laughs> แล้วใครเก็บของได้อะผมเก็บใช่ไหมใครจะเอา
ได้ละ
ไอ้ตุ๊ด
ได้อะไรมา
ได้ไม้กระบองไม้กระบองฮิบาริ
แต่ว่าดูดิอะไรนะยิง SuperZombie ได้อันนั้นน่ะ
อ่า
เก็บผิดเปล่าพี่ว่าพี่เห็นอะไรฟ้าๆอยู่นะเมื่อกี้เหมือนแผ่นคราฟนะ
<laughs> แผ่นค้าฮิบาริไงกระบองฮิบาริ
มันตีแรงเหรอ
ไม่แรงหรอกแต่ผมใช้แล้วอะ
โอ้ยตูนไปไหนอะโตยังมีตั้งหลายตัว
<laughs> ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
ตูนงอนโอ้ตูนงอน
งอนงอน เฮ้ย <laughs> ไอตัว
ตูนงอนนะ
มันผิดพลาดด้วยไอตูน
ตูนไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ แล้วในท้องอะ
ไม่รู้ดิ
ในท้องก็ไปแล้ว
ไปแล้ว เอ็งเก็บของผิดปอพี่ว่ามันมีดีกว่านั้นนะ
ผมเก็บได้ใบ
หรือว่าไอ้ตูนมันเก็บไปวะ
ผมเก็บได้ใบครับ
แต่ไอ้ตูนไหนตูนเก็บได้อะไรไป
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เก็บ
เอ้ยแต่กูเห็น <laughs> ไอ้ตูนวิ่งมาไปเก็บนะ
มันลงไปเก็บเลยแต่ว่ามันเจอใบครับแล้วมันมีแล้วด้วยแหละ
<laughs> ก็มันลีลาแล้วทีนี้พี่คิดว่ามันยิงไม่ตายพี่ก็ยิงเล่นเป็นสองนัดเองนะปักปักล่วง
เฮ้ยแล้วมัน SuperZombie มันไก่ไง
<laughs> ความรู้สึกเป็นยังไงเวลาโดนลาเนี่ยออกไปเลยโอ้โห
แล้วไม่ได้ล้าธรรมดานะล้า SuperZombie ไอตัวเครียด เออหาชิบหาย